For Gnabry. And options in the middle. Choupo-Moting is one of them, and that's what he was doing before the World Cup break. Referee was a bit slack from Bayern. Forsberg trying to find Andre Silva, looking for the angle. Is it going to be? It is. It's scrambled over the line.
สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะนะครับสำหรับพันนี้นะครับเราจะมาคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลาซิโอพบกับทางด้านเอซีมิลานสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับสถิติการพบกัน หก นัดหลังสุดนะครับทางด้านลาซิโอนะครับชนะไปหนึ่งส่วนทางด้านเอซีมิลานนะครับชนะไปห้านัดนะครับอัปเดตความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านลาซิโอนะครับของกุนซือมาริซิโอซารีนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่หกลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นัดชนะไป สิบ เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนและผลงานเกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านโบโลญญานะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ในรายการโคปาอิตาเลียนครับทำให้ตอนนี้นะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโมฮัมเหม็ดฟาเรสกับมาริโอกิล่าแล้วก็ซิโลอิมโบมิเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอีวานโปเวเดลลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นอดัมมารุชิตกับอเลสซิโอโรมันโยลีแล้วก็นิโคโลคาซาเล่และมานูเอลลัชเชลีลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านหลุยส์อัสเบโตกับดานิโลคาดัดดีและเชอร์เกมินโควิชชาวิดคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้มาติอาชักคันยี่กับเฟลิเป้อันเดชอนแล้วก็เปโดรลงทำหน้าที่เป็นสามประสานในหน้าคอยล่าตะข่ายส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเอซีมิลานนะครับของกุนซือสเตฟานโนปิโอลีนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สองนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นัดชนะไป สิบเอ็ด เสมอ ห้า แล้วก็แพ้สองนะครับมีอยู่ สามสิบแปด คะแนนและผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งแพ้กับทางด้านอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในรายการอิตาเลียนซูเปอร์โคปารอบชิงชนะเลิศนะครับทำให้ตอนนี้นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะไปหนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้สองส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านไมค์ไมแนนนะครับกับซาลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็อเล็กซานโดฟลอเรนซีและโฟเดบัตโลตูเล่และคนสุดท้ายคือลาเดคูนิสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นนะครับก็ฟิตพร้อมลงสนามกันทั้งหมดส่วนระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอันทอนทาทาลูซานูลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแล้วในขณะที่แนวรับก็จะเป็นเตโอแอนอกเดสกับฟิคาโยโทโมลีแล้วก็ปีแอร์กาลูลูแล้วก็ดาวิเดคาราเบียนะครับลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านชันโดโตนาลีกับอิสมาเอลเบนเซอร์นะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นราฟาเอลเลอากับบราฮิมดิอัสแล้วก็อเล็กซิสเซเลมิเคอร์นะครับแล้วก็จะใช้โอลิเวียซิลูนะครับลงทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าทางด้านทีมเยือน เอซี มิลานนะครับชื่อชั้นทีมจะดีกว่านะครับแต่อันดับและก็คะแนนนะครับก็ยังสูงกว่านะครับแต่ด้วยระยะห่างแค่สี่คะแนนอะไรๆนะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้ยิ่งฟอร์มการเล่นของทางด้าน เอซี มิลานตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าสะดุดบ่อยเกินไปนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับจากทุกรายการนะครับชนะไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในขณะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะครับแม้ว่าภาพรวมนะครับจะดูเป็นรองอย่างที่บอกนะครับแต่โอกาสไล่จี้เพื่อยื้อแย่งพื้นที่ในยุโรปนะครับมีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวผลงานสามเกมหลังสุดจากทุกรายการนะครับก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วนะครับเมื่อชนะไปสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับประกอบกับนะครับเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับแล้วยังยืนอยู่ในฐานะบอลรองจึงทำให้ปฏิเสธทางด้านลาซิโอไม่ได้เลยจริงๆนะครับฉะนั้นนะครับเรทราคาเปิดไม้ทางด้าน เอซี มิลานต่อที่ปปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแนะนำให้อยู่รองทางด้านลาซิโออย่างมั่นใจสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้าน เอซี มิลานนะครับต่อที่ปปสำหรับคู่นี้นะครับผมให้ลองทางด้านลาซิโอนะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเตะนะครับในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลาซิโอพบกับทางด้าน เอซี มิลานสำหรับคู่นี้นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุยก่อนเตะด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าเราจะมาคุยก่อนเตะในคู่ไหนกันบ้างสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม